กลุ่มของคนร้ายเนี่ยนะครับเขามักจะ หลอกว่ากู้สถาบันการเงินเนี่ยมันได้วงเงินน้อย
ค่ะ
ถ้ากู้กับเขาจะได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็ให้มาคำเขาให้วงเงินเยอะนะครับเสนอตัวเลขที่เยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาไปโอนเนี่ยครับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาจะถามว่า ขายฝาก ขายเลยหรือจดจำนอง <coughs> แล้วเขาก็ถามว่าคุณได้รับเงินเรียบร้อยนะ นะครับ กลุ่มคนที่มาติดต่อคุณปูเนี่ยก็บอกว่าให้บอกเจ้าหน้าที่ดินว่าได้รับเงินแล้ว แต่ความจริงเนี่ยคุณปูบอกว่ายังไม่ได้รับเงินเลย นะครับ ในวงเงินร้อยล้านเนี่ยยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้มาแค่ส่วนหนึ่งค่ะนิดนิดเดียวหกแสนกว่าบาท
หลักแสนหกแสนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่างกันเยอะมาก
<coughs> ก็คือพูดง่ายๆก็คือเงินส่วนใหญ่ทั้งหมดน่ะยังไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะก็อันนี้ก็ฝากเตือนครับว่า กรณีไปทำนิติกรรมสำนักงานที่ดินนั้นน่ะ สำนักงานที่ดินเขาจะไม่ปล่อยนะครับ ให้มีการมาหลอกหรือมาโกงกันบนสำนักงานที่ดิน เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าพนักงานที่ดินถามว่าได้รับเงินหรือยังให้บอกความจริงเลยว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ขอให้จดทะเบียนให้เสร็จก่อน
ค่ะ
ซึ่งเจ้าพนักงานที่ดินเขาจะไม่ยอมบอกงั้นมาคุยกันเลยคุณเอาเงินมาเลย
ค่ะ
หรือโอนกันเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
แล้วเขาถึงจะจดทะเบียนให้ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับคุณปูก็ถูกเขาหลอกให้ไปบอกเจ้าหน้าที่ดินว่าได้รับเงินแล้วร้อยล้าน
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยทำ ขายฝากออกไปเลย
ค่ะ
ซึ่งขายฝากเนี่ย จะมีครบกำหนดขายฝากแปลงแรกที่ดินจะหลุดเดือนเมษายนนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คงต้องดำเนินการที่จะปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของคุณปูไว้
ค่ะ
ว่าทำไงให้ที่ดินไม่หลุดออกไปนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า นิติกรรมเนี่ยถึงจะจดทะเบียนไปอะแต่คุณปูไม่ได้รับเงินตามข้อตกลง แล้วก็ถูกหลอกให้พูด
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นเกิดจากการแสดงเจตนาที่พูดออกไปเนี่ยเพราะว่าถูกกลุ่มคนเนี้ยมาบอกให้พูดกับเจ้าพนักงานที่ดินอย่างนี้ แล้วจะเอาเงินมาให้ ซึ่งวันนั้นคุณปูก็ลืมเอะใจไป เพราะว่าผมถามคุณปูว่าถ้าเอาเงินร้อยล้านมาให้ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยทราบไหมว่าเงินร้อยล้านมันจะหนักร้อยกิโลเท่ากับข้าวหนึ่งกระสอบ
ก็คือไปคุยที่ออฟฟิศเขาอะนะคะแล้วก็มีหน้าม้ามีหน้าม้าเดินเข้าเดินออกคือทำขายฝากเนี่ยเยอะมากค่ะ ก็มีคุยเรื่องทำโรงแรมสองร้อยล้านทำปั๊มน้ำมันสองร้อยล้านคือทำธุรกิจเยอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบ อืมมันน่า น่าน่าจะน่าเชื่อถือได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรเลยมีคนเดินเข้าเดินออกแบบมันเนียนมากเขาเขามีเอกสารให้เราด้วยค่ะเขามีทนายของเขาด้วยเขามีเอกสารให้เราว่า
ครับ
ทำยอดเท่านี้ ดอกเบี้ยเดือนละเท่านี้ค่าปากถุงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีเอกสารให้เราหมดเลยยังไม่เคยทำเลยค่ะเพิ่งเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ
หรือคือครั้งแรก ทำครั้งแรกก็โดนถือว่าโดนเลย
เพิ่งทำครั้งแรก ก็โดนเลยค่ะด้วยความที่เราไว้ใจด้วยค่ะว่าก็ก็ไม่คิดว่าทำที่สำนักงานที่ดินมีกล้องวงจรปิดมีคนเยอะแยะมากมายแล้วเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยก็ไม่คิดว่า ว่าเขาจะกล้าหลอกเรา ไม่ไม่ได้รู้จักเลยค่ะ แต่ว่าคือคนในขบวนการเนี้ยมีตำแหน่งเป็นอาจารย์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ คนที่แนะนำมาก็เป็นนายกสมาคมแห่งหนึ่ง ก็ไม่ไม่คิดว่าเราว่าเขาจะมาหลอกลวงเราอะค่ะ
แต่ติดต่อเขาได้อยู่ไหมคะ
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่นัดที่จะเอาเงินมาให้ที่สำนักงานที่ดินนะคะเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเอาเป็นเงินสดมาให้ แต่เราขอเป็นแคชเชียร์เช็คเขาก็โอเค แล้วก็ไม่มา
ไม่มา
ค่ะ ไม่มาก็ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
จริงๆตอน
แล้วพอเห็นพอเห็นข่าวว่าประชาชนโดนโดนหลอกกันเยอะมาก ก็เลยมาพึ่งท่านอธิบดีอัยการให้ช่วย แล้วก็อยากให้พี่ปูเป็นกรณีตัวอย่างด้วย ประชาชนทั่วไปจะได้ไม่โดนหลอก ก่อนหน้านั้นเนี่ยเครียดมาก แต่พอได้มาปรึกษาท่านอธิบดีอัยการเนี่ยท่านก็ให้ให้คำแนะนำให้ข้อกฎหมายกับทีมงานท่านนะคะ ได้ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลย
ครับ
ก็สบายใจขึ้นเยอะ
เรา ก็พอเห็นหนทางที่เราจะได้คืนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือคือช่วงนั้นกังวลว่าจะไม่ได้โฉนดที่ดินคืน แต่พอมาปรึกษาท่านอธิบดีอัยการก็ท่านบอกท่านให้แนวทางมาค่ะ ก็ก็มีโอกาสที่จะได้ที่ดินคืนสูงมากค่ะท่าน
เดี๋ยวนี้เยอะแยะครับที่หลอกลวงให้ไปทำขายฝากหลอกลวงให้ไปขายที่ดินกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เยอะครับเพราะฉะนั้นเจ้าพนักงานที่ดินเขาถามอะไรให้ตอบตามความจริงใครจะสอนให้เราพูดยังไงอย่าไปพูดตามคำใครสอนนะครับพูดตามความจริงกับเจ้าพนักงานที่ดินเวลาโอนเท่านั้นแล้วเขาจะดูแลเราด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เราถูกหลอกถูกโกงนะครับคู่กรณีของคุณปูนะครับถ้าคิดว่าอยากจะเข้ามาเจรจานะครับเข้ามาหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้นะครับเราจะเปิดโต๊ะให้นั่งเจรจากันแก้ไขปัญหากันนะครับ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ